คลิปที่2ของวันนี้ มาใครไม่เคย อ่ะน้องแพทไป ใครไม่เคยได้กระสอบเสื้อโปโลแขนยาว
นี่นะ
ทำไมมันนั่งห่างกันจังวะขยับเข้ามาใกล้กันหน่อย
ห่างเหรอ
อันนี้ไม่หัก
อืม อันนี้ยังไม่ได้เลย
ห่างเหรอพี่เจ น่าจะชิดกันแล้วนะ
เออ
อีกนิดนึงน่าจะไม่เห็นหนูอยู่นะ
<laughs> ได้อยู่ไหมอยู่ไหม
อุ้ย
ชิดกัน พี่เจนชิดขนาดไหนเนี่ยติดกันชิดติดแต่เนี่ย
ข้างบนไม่ได้
ชิดกว่านี้ก็ติด มานะทุกคน โปโลแขนยาว เอาไป3,900พอ ขอลายลายก่อน ทำเซ็ตก่อน เกรด A นะจ๊ะ ป้ายเกรด A นะ
เกรดเอ ราคาเท่าไหร่นะ
3,900 3,900ไป 3,900 รีวิวส่งฟรี กระสอบใหม่ไม่รวมค่าส่งนะ
ของที่มากเลย
ใครจะรับพิมพ์รับเลยตัวรีวิว ของเพิ่งมาลงลูกค้าเนี่ย
อันนี้แหละที่เขาตั้งให้ เราที่เจน
หนูเปิดรีวิวของลงใหม่ทั้งนั้นเลยนะตอนเนี้ยบอกก่อน ไล่งานลงใหม่ให้ก่อน
ดูเลยนะครับดูแล้ว ดูเลย
สวัสดีทุกคนที่เข้ามาใหม่ค่
นี่
ลายลายคนนั้นกันลายลายค่ะ
ะ
อันนี้จะขึ้นตา
ลายหล่อ
สวยมากทุกคน
เซ็นลายลายใช่ปะ
ลายพื้น
วินเทจ
ใครจะสั่งรีบมาสั่งของมาลงใหม่ยังมีของให้อยู่ หมดเร็วนะบอกก่อน ป้ายเนี้ย เอาเสื้อนี้แขวนแป๊บ เสื้อโปโลแขนยาวหล่อๆแขนสั้นก็มีแขนยาวก็มีนะจ๊ะ แขนสั้นเปิดรีวิวไปแล้วแขนยาวยังไม่ได้เปิดรีวิวสักครั้งเลยป้ายนี้ โอ้ย มาดูกันเลย เซตแรกขอโชว์เซต ลายทางหล่อๆก่อนนะคะ ขอโชว์ลายทางหล่อๆกันเด้ นะป้ายนี้นะคะ ป้ายมงกุฎนะ โอ้โหลูกค้ามีใครเห็นแชทเราบ้าง ใครเห็นไลฟ์เราบ้าง โปโลแขนยาวป้ายมงกุฎจ้ะโหตัวแรก โปโลม้าเหลืองไปเลยจ้ะแม่ม้าเหลือง โอ้โหนี่ ลายแบบทางหล่อๆนะคะ เอาไป 3,900 พี่เกรด A นะ ผ้าค่อนข้างสะอาดอยู่แล้วนะคะ มีทุกไซส์โหดูลาย ผู้หญิงก็ใส่ได้นะจ๊ะ ผู้หญิงก็ใส่ได้ ผู้ชายก็ใส่ได้ เป็นไง ผ้าสวยๆเลยจ้า มาใหม่ๆสดๆ ใครรับรีวิวพิมพ์รับรีวิวได้เลยจ้ะ บางคนยังไม่รู้เลยพี่ว่ามีขาย เพราะว่าไม่ค่อยได้ไลฟ์
เดี๋ยวพูดนะ
ทอมมี่ ทอมมี่ อุ้ยหล่อๆเลยครับ ลายทาง โอ้ยนี่ วินเทจ วินเทจไปเลย เป็นไงคุณพี่ สวยไหม จัดไปเลย ใครรับมาเลยนะ มาเลยนะ ขอโซ่หัวผ้าก่อนนะ
เพราะว่าลายมันสวยนะ
น่าจะมีเพิ่มอีก สวัสดีค่ะ ใครเข้ามาใหม่ สวัสดีค่ะ โอ้โห ปักม้า พี่ สีขาวปักม้าอย่างหล่อเลยครับ ปักม้าด้วยครับ ตัวนี้ก็ปักม้านะครับ โอ้โห โทมี่มาอีกตัวหนึ่งครับ โทมี่ โทมี่ เป็นไง อันนี้ดาร์ทค่ะ ไงล่ะ สวยๆเลยจ้ะ 3,900 นะจ๊ะ
สีของเธอ
เอา โอเค เนี่ยพี่หล่อๆเลย ค้าไซส์ค่ะ ใครสนใจนะคะมาเลย ไม่เคยได้รีวิวเลยนะป้ายเนี้ยพี่ของลงโอ้โหม้าการ์ตูนเบนซ์ เสื้อกรอฟใช่ป่ะตีกรอฟนักตีกรอฟ ม้าการ์ตูนครับโอ้โห
น่ารักอ่ะ
มีพี่ใครรับรีวิวพิมพ์มาเลยนะ
สวยครับตรงนี้ดูไหลดูไหลครับ
อุ้ย ชมพูค่ะม้าการ์ตูนค่ะ ชมพูม้าการ์ตูนน่ารักมากเลยชมพูขาว ทำไมหัวฉันเป็นอย่างนี้แป๊บนึงนะพี่ ผมว่าผมก็ โอ้โหผมมาก คอมเมนต์มีใครคอมเมนต์อะไรไหมหรือว่ามันไม่ขึ้น ฝากกดคอมเมนต์ให้หน่อยพี่กดอะไรก็ได้หนูไม่รู้ว่ามีใครคอมเมนต์อะไรมาเมื่อกี้ก็ไม่ขึ้นนะ เมื่อกี้คอมเมนต์บางคอมเมนต์ก็ไม่ขึ้นนะไลฟ์เมื่อกี้ โอ้ลายทางหล่อๆอีกแล้วอ่ะหนึ่งโอเคพี่โก้ขอบคุณค่ะ โก้ขายปะโปโลแขนยาว โอ้ลายทางมาอีก 3,900 พอลูกค้าเอาไป 3,900 มีอยู่ช่วงหนึ่งอ่ะมันขึ้นไปถึง 4,500 เลยนะโปโลแขนยาวอ่ะ ช่วงนี้ เอาไปเบาๆพอ 39
ม้าแดง
โอเค รีวิวยังว่างนะถ้ารับรีวิวพิมพ์รับรีวิวได้ทุกตัวนะหรือจะเอากระสอบใหม่ก็ได้อู้ เหลืองกลม ยังไม่ได้รีดยังไม่ได้ซักนี่ถ้าซักรีดแล้วสวยเลยอุ้ย น้องม้าอีกแล้วอุ้ยได้ม้ามาหลายตัวแล้วเด้อสู อุ้ย เดี๋ยว นี่ รอเลยครับหุยพี่ อุ้ยได้อะ มา ใครรับพิมพ์รับมา กระสอบรีวิว 3,900 กระสอบใหม่ก็ สั่งได้ มีทุกไซส์ไซส์เล็กไซส์ใหญ่มีนะจ๊ะ โอ้ย half zip หล่อจัง 3,900เท่านั้นเด้อ
ผมลาย ผมลายทางโอ้
กี่ตัว45 โลพี่ประมาณ150ตัวบวกลบได้ไหมอันนี้ว่าถึงไหม ไม่น่าถึง180ยัง ประมาณ150ตัวบวกลบนะคะเดี๋ยวนับให้อีกทีปลายทางสวยอีกแล้วใส่ไม่แขวนได้พี่นะ45 กิโลงาน US จ้ะ มา ไปเดี๋ยวไปแขวนข้างหลังให้ดู ไอ้ กี่ตัวอ่านไปแล้ว ไปโชว์ หัวผ้าก่อนนะ ได้รับนะได้คิวเดียวเท่านั้นนะลูกรีวิวนะ ลูกใหม่สั่งได้เลย โอ้ยแล้วก็สวยมากทุกคน พวกแบรนด์ต้องลุ้นนะใคร อยากใส่ลุ้นแบรนด์สั่งเลย
สวยนะเนี่ย มา
โอ้สวยอ่ะ รีบสั่งนะพี่หมดไวนะ ของลงล็อตใหม่เลยค่ะเพิ่งลงสดๆเลย
เนอะเข้าใจ
เสื้อโปโลที่ร้านจะมีแขนสั้นด้วยมีแขนยาวด้วยนะคะ โหตรงนี้ปกเป็นรูปเสื้อหล่อมาก
รับได้นะพี่ กระสอบรีวิว
รีวิวส่งฟรีไปเลย ได้คิวเดียว หล่อจ้ะ หล่อเท่เลยครับ
นั่งก่อน นั่งก่อน ใช่เราไว้ตรงนี้ก็ได้เดี๋ยวตรงนั้นมันจะแห้ง โอเคครับขอบคุณครับ รอเลย แล้วสีออกแบบสวยนะ
สวยสิ
สีมันตี
ไม่ได้รีวิวบ่อยนะพี่นะพี่ โชว์ให้ดูทุกตัวเลยค่ะทั้งลูกเลย ใครจะสั่งจะได้แบบดูงานก่อน จะบอกเลยว่า ขายมานานแล้วนะคะแต่ส่วนใหญ่คือลูกค้าแบบ สั่ง
เหมือนแบบ
หลังใหม่
ไม่เหมือนข้าวเลย
สั่งข้าวไปแล้วนี่
กินแล้ว
สั่งยังพี่เจน พี่เจนสั่งข้าวไปยัง
ก็เลยไปเอามาแล้ว
เออ
กินแล้วอ่ะเลยกินอิ่มไปแล้ว
เบนลืมหรือเปล่าว่าสั่งอะไร
MK โชว์ไปยังยัง
ไม่เบนแล้วเบนก็สั่งข้าวแล้วด้วยนะ
ไม่ลืมหรือเปล่า
ยังเหรอ
ไม่รู้
เป็น จริงปะเนี่ย
เบนลืมอ่ะเบนเริ่มอา
เป็นเบลอ
เบนเป็นหนักอยู่
เส้นใหญ่ผัดซีอิ๊วนะเบน
ดาร์ทค่ะพี่
อ้าวเหรออ๋อถึงว่าไม่ได้สั่งข้าวเลย
ดาร์ทอีกตัวหนึ่ง
ใช่ หน่อไม้
อ่ะ
MK
จำได้ ยังจำได้ว่ะ
หลอกมัน
อ๋อ
หืม อมขาวแดง หล่อๆนี
อ๋อ่
โอ้ยทุกคนดูตัวนั้นน่ารักมากเลย
ยังไม่หมดเหรอเอาตัวฝั่งเลย
นึกอยู่นะว่ากินไปยัง
ได้เหรอ
ล่าสุดแกงเขียวหวาน
มันไม่ได้แค่สีเดียว
ใช่
นะ ไม่มีอะไรนะ
ใครจะรับตัวรีวิวนะลูกค้าสวยมาก
ราคา3,900ใช่ไหมมุก
39ค่ะ
3,900ค่ะพี่กระสอบรีวิวส่งฟรีนะ กับรีวิวพิมพ์รับได้เลย กระสอบนี้มีกี่ตัวเดี๋ยวนับให้อยู่ค่ะพี่
กำลังนับอยู่พี่
แป๊บนึงค่ะพี่
พอดีเพิ่งรีวิวครั้งแรก
เพิ่งรีวิวครั้งแรกใช่ไหม
ป้ายนี้เพิ่ง
เดี๋ยวรอก่อนนะคะ
จริงๆอ่ะขายมานานแล้ว แต่ว่าไม่เคยได้รีวิวเองไง เป็นลูกค้าแบบซื้อ เลย รับนะพิมพ์รับมาเลย ตัวนะคะ
เดี๋ยว
ไม่ใช่130 130ตัวที่
130ตัวจ้ากระสอบ
ไม่ใช่ 130 1,900นะคะ งานสวยลูกค้างานสวย
เผ็ดแล้วไม่เผ็ดแล้วทีนี้ เทใส่ของไม่กินไม่
3,900 ลูกรีวิวส่งฟรีใครรับพิมพ์รับนะลูกรีวิว
ฮะเขาบอกว่าสองตัวสองตัว
หรือจะสั่งลูกใหม่ก็ได้ลูกค้ามีของให้
มันมีสี่เลย ร้อยสองตัว
แย่
มาเดี๋ยวพาไปดูค่ะลูกค้า
สี่โต หรือสามโต มันไม่อยู่ในที่ไหน
โอ้ใครรับ ไม่ดู ใครรับกระสอบรีวิว ได้ทุกตัวค่ะ ใครรับลูกใหม่ก็ได้นะคะ 3,000
ตรงนี้ก็ตรงนี้ก่อนขอไป
โอ้ย
โอ้
ทางนี้ก่อน
เอ้
3,900 นะคะ
ย
อืม
มองแต่หน้าไม่มอง
มีพื้นด้วยมีลายด้วยลูกค้าหล่อๆเลย
ตั้งเลยขนาดนี้
หล่อๆเลยครับ ใครรับตัวรีวิวพิมพ์เลย 3,900 ส่งฟรีได้ทุกตัวจ้า